That's our five daily prayers. That's our five daily prayers.
ครับกลับมาสู่ช่วงที่2ของรายการนะครับในเทปสุดท้ายนะครับย้ำจริงๆเลยนะครับว่าเทปสุดท้ายแล้วเป็นเทปที่พิเศษจริงๆนะครับเพราะว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับก็คุ้นๆตากันอยู่นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ2-1คะแนนในตอนนี้ข้อที่วันที่2เนี่ยเราจะมีข้อมูลเพิ่มเติมครับ
ครับ
เป็นคืน10คืนสุดท้ายละอยู่ในช่วง10คืนสุดท้ายคำถามของเราในวันนี้นะครับก็เลยถามว่าถ้าน้องๆเนี่ยขออะไรก็ได้แล้วได้
ครับ
1,000 ชิ้นเนี่ย น้องๆเนี่ยจะขออะไร เปรียบเทียบคล้ายๆกับคือไลลาตุนกอสถ้าสมมุติว่าเราได้ บางอย่างเนี่ยเราขอแล้วจะได้ 1,000 เดือนนะทำแล้วได้ 1,000 เดือนเราจะทำอะไรนะครับ พี่ฮูเซนครับถ้าสมมุติตอนเด็กๆเนี่ยอยากได้ของบางสิ่งบางอย่างแล้วได้หนึ่งถ้าขอแล้วได้1,000 ชิ้นเนี่ยพี่ฮูเซนอยากได้อะไรครับ
แบงค์พัน
ตอนเด็กๆเลยนะครับ
ตอนเด็กๆแบงค์พัน <laughs> ผมเจตนารมณ์ตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยผมไม่ค่อยเปลี่ยนครับสำหรับเรื่องนี้
อยากจะ
เอามาบริจาคตอนเด็กๆผมมีใจบุญนะ
ครับแล้วพี่มูริสอะครับ
ก็ของเล่น เป็นรถบังคับเรือบังคับอะไรประมาณ
เต็มบ้านเลยนะ
เต็มบ้านต้องตุ๊กตุนตุ๊กตาตุ๊กตุนเนี่ย ก็เด็กๆไม่มีอะไรมาก
เอาแบงค์พันไปซื้อ เดี๋ยวผมให้พัน
แบงค์พันไม่อยากได้คือเด็ก สมัยผมเด็กๆนะ
เคยเด็กใช่ไหมอาจารย์
ได้แบงค์พันเนี่ยคือไม่รู้ค่าไงอะไรเนี่ยแบงค์อะไรแบงค์ร้อยมันกระดาษ แต่ถ้ามันได้ของเล่นเนี่ยมันเล่นได้เลยไง นั้นผมจะไม่ค่อยซับซ้อนชีวิตไม่ค่อยซับซ้อนนะครับไม่เหมือนใครบางคน
ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ซับซ้อน
ครับผมก็เป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆนะครับจากรุ่นพี่ของเรานะครับเดี๋ยวเรามาดู รุ่นน้องๆครับรุ่นเพื่อนๆของเรานะครับเพื่อนๆน้องๆเนี่ยจะมีความคิดยังไงครับว่าถ้าเกิดว่าถามว่าอยากได้อะไรขออะไรแล้วได้1,000 ชิ้นเนี่ยเพื่อนๆของน้องๆเนี่ยจะขออะไรครับไปดูกันเลยครับ
อยากได้กระดาษอยากได้แอปเปิ้ล อยากได้น้ำส้ม อยากได้ไอติม จักรยาน จักรยาน เขาชอบขี่จักรยาน ปูเอ้ยปู เต่าทอง
ทำไมอยากได้ปูอ่ะ
เพราะว่ามันอร่อย
ทำไมอยากได้เต่าทอง
เอามาเลี้ยง เลี้ยงมันตัวนะ พันตัวนะ ขอทอง
เอาไปทำอะไร
เอาไม่ใช่ขอตังค์
ขอตังค์เอาไปทำอะไร
ไปซื้อขนมกิน
สุดท้ายก็จะไปวนเรื่องขนมของเล่นขนมของเล่นนะครับ
ถามในเดือนบวช เน้น
ตอนแรกนี่ช็อกเลยนะครับพี่ฮูเซนเราช็อกเลยครับตอนแรกพี่ฮูเซนอยากได้แบงค์พันอันนี้ขอทอง
หนักกว่า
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 นะครับ คิดว่าพอจะรู้จักน้องๆเพิ่มขึ้นไหมครับ
ครับ
นะครับสำหรับคำถามข้อแรกในวันนี้นะครับคำถามข้อแรกในวันนี้ก็คือ ถามว่า
แมวคืออะไร
ไม่ใช่ครับ จ่าหน้าซองคืออะไรครับ
โอ้
คืออะไรอ่ะ
อันนี้น้องป .3 นะครับ
ป.3
จ่าหน้าซองคืออะไรครับคิดว่ามีน้องสักกี่กลุ่มที่รู้ครับ ลองวิเคราะห์เบื้องต้นดูไหม ยังดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปดูคำถามที่ปูเลยครับคำถามที่ปูถามว่า ตำรวจมีหน้าที่ทำอะไรครับ
ไม่เกี่ยวกันเท่าไหร่
จ่าไงอาจจะเกี่ยวก็ได้ดูเลยครับ
จับผู้ร้ายไม่ก็จับทหาร มันจับทหารไม่ได้ จับ ยิงตรวจการ ปกป้องชาติ ไอ้จับผู้ร้ายคน มีหน้าที่จับผู้ร้าย
ต่างกันทหารยังไง
ทหาร ไปดูผู้ร้ายแต่ตำรวจจับผู้ร้าย
ทหารดูผู้ร้ายเฉยๆแต่ตำรวจจับผู้ร้ายด้วยนะครับลึกซึ้งจริงๆครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราเอาคำถามนี้มาปูนะครับเพราะว่าเกี่ยวกับ จ่านี่ก็เป็นยศหนึ่งของตำรวจ นะครับ คิดว่าน้องจะรู้สักกี่กลุ่มครับ พร้อมแล้วนะครับอย่าเพิ่งวิเคราะห์ครับ พร้อมแล้วนะครับ น้องพอซีนับครับ
1 2 3ไอ้สาม
ผมรู้สึกเหมือนพาคนป่วยมาทำงานเนี่ย คิดว่าหนึ่งกลุ่มทั้งคู่เลยนะครับตอนนี้โอ้โห ใจตรงกันจริงๆนะครับพี่ฮูเซนจะแซงก็แซงไม่ได้
ไม่ได้ลอกกันเลยเนี่ยไม่ได้ดู
ไม่ดูนะครับยังหันมางงกันเลยนะครับว่าตอบเหมือนกันนะครับคิดว่าหนึ่งกลุ่มนะครับทำไมพี่ฮูเซนถึงตอบว่าหนึ่งกลุ่มครับ
มันยากแต่ผมคิดว่าน้องๆหลายคนเนี่ยน่าจะเคยเขียนจดหมายมาให้ White Channel ก็คุณแม่บอกเอาจ่าหน้าซองสิลูก หลายคนอาจจะไม่ได้เคยเขียนก็เลย น่าจะมีสักกลุ่มหนึ่ง เขียนจดหมายมาไว้
ครับ
ตอนแรกจะไม่เอาเลย ไม่รู้เลย แต่ดูแล้ว คืออย่างที่คุณเซนวิเคราะห์ก็ถูกอย่างคือบางทีจดหมายเนี่ยเขาลืมไปแล้วใช่ไหมมันจะส่งอีเมลส่งอะไร Facebook แต่จดหมายบางทีเนี่ยมันครูต้องสอนบ้างแหละ บอกว่าให้เขียนจดหมาย แล้วก็จดหมายกับหน้าซองเนี่ยมันต้องคู่กัน ก็เลยขอติ่งไว้ตอนแรกว่าจะเอาสองกลุ่มด้วยซ้ำ
ลอกผมมันเนี่ย
ไม่ได้ลอกเลยนะครับแต่ดูแล้ว อ่ะหนึ่งติ่งไว้ก่อน
หนึ่งไว้ก่อน ตอนนี้คะแนนอยู่ที่2ต่อ1คะแนนนะครับ ครับตอบมาแล้วนะครับว่าคนละ1กลุ่มนะครับที่คิดว่าตอบถูกนะครับมีแค่กลุ่มเดียวเท่านั้นนะครับแล้วน้องๆล่ะครับคิดว่ามีกี่กลุ่มน้องฟอสซี่คิดว่ามีกี่กลุ่มครับ
ไม่มี
ไม่มีเลยนะครับ ไม่แน่นะครับอาจจะมีพี่ฮูเซนกับพี่มูริสอาจจะทายถูกก็ได้นะครับเราไปดูเฉลยกันดีกว่านะครับว่ามีกี่กลุ่มที่รู้ว่าจ่าหน้าซองคืออะไรครับ
จ่าหน้าซองไม่รู้อ๋อ คือว่าเครื่องบินมันตกแล้วมันก็ขึ้นฟ้าเหมือนเดิม
ไปเรื่อยครับ
มันก็ลอยขึ้นฟ้าเลยบอกพี่
กลุ่มนี้เขาเน้นฮาอย่างเดียว
จำนวนไม่ได้มีผล
ไม่มีผลเลย เข้าใจเลือกคนมาคุยกัน
ฮะ จ่าหน้า จากหน้าซอย จากหน้าซอง จากหน้าซอยเหรอจากหน้าซอย จากหน้าซอยใช่ปะ จากหน้าซอยเวลาเราวิ่งมาถึงออกข้างหน้าซอย
ก็ฮาดีนะครับ
จากหน้าซองไปหน้าซอยแล้วนะครับ
คือเด็กผู้หญิงก็จะอีกแบบหนึ่งครับวิธีคิดก็ต่าง
ครับกลุ่มที่3ครับ
อะไรนะ จากหน้าซอยอยู่ลูก
ไม่รู้นะครับ
คนที่สี่
เหลือกลุ่มสุดท้ายแล้วครับ จ่าหน้าซองคือ
ไม่รู้
ไม่รู้ครับ
อัลลอฮฺซุบฮานะ
จากตำรวจมียศอะไรมั่ง
มียศ คืออะไร
ผมจะหลอกไปทางตำรวจก็หลอกไม่ได้นะครับตอนนี้ครับยากจริงๆนะครับสำหรับเรื่องจ่าหน้าซองเนี่ย แล้วน้องๆรู้ไหมครับว่าจ่าหน้าซองเนี่ยความสำคัญคืออะไรแต่ก่อนเนี่ยการที่จะส่งข้อความได้เนี่ยไม่ใช่แบบว่าส่งจิ้มๆได้เลยนะครับต้องมีการเขียนและเขียนและเขียนผิดเนี่ยก็ไม่สามารถส่งได้เราไปดูรายละเอียดเลยนะกันนะครับว่าความสำคัญของจ่าหน้าซองเนี่ยเปรียบเทียบได้กับอะไรแล้วก็สำคัญขนาดไหนไปชมกันเลยครับ สำหรับจ่าหน้าซองที่พี่กำลังหมายถึงนะครับก็คือการเขียนหน้าซองของจดหมายไงล่ะครับแล้วน้องอาจจะงงว่าเอ๊ะแล้วการเขียนบนซองจดหมายเนี่ยมันสำคัญยังไงความสำคัญของมันนะครับก็คือมันเป็นสิ่งแรกที่เรามองเห็นเมื่อได้รับจดหมายแต่ละฉบับไงล่ะครับเราเนี่ยอยากจะอ่านมันไหมจ่าหน้าซองค่อนข้างมีส่วนอย่างยิ่งในการตัดสินใจเลยล่ะครับ เช่นเดียวกันกับคนเราน้องๆรู้ไหมครับว่าทำไมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงเป็นที่รักของทุกคนส่วนหนึ่งก็เกิดมาจากการที่ท่านเนี่ยเมื่อทักทายกับผู้อื่นเนี่ยท่านจะมีรอยยิ้มอยู่บนใบหน้าเสมอการยิ้มเนี่ยไม่ใช่แค่การครองใจคนได้อย่างเดียวนะครับแต่จะเสริมตาชั่งแห่งความดีให้หนักขึ้นอีกด้วยอย่างที่ท่านรอซูลได้กล่าวไว้ว่าการที่ท่านยิ้มแย้มเมื่อพบพี่น้องของท่านเนี่ย การที่ท่านยิ้มแย้มเมื่อพบหน้าพี่น้องของท่านนั้นนับเป็นทานและยังกำชับอีกนะครับว่าท่านอย่าได้ดูถูกที่จะทำความดีเพียงน้อยนิดแม้เพียงการที่ท่านจะพบปะกับพี่น้องของท่านด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมนี่แหละครับเทคนิคเริ่มต้นอันน้อยนิดแต่ได้ผลมหาศาลแล้ววันนี้น้องๆเนี่ยได้เริ่มยิ้มให้กับใครที่อยู่ข้างๆน้องๆตอนนี้หรือยังครับ น้องๆก็คงได้ทราบแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของจ่าหน้าซองนะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าเกิดว่าเรามีข้อมูลดีแค่ไหนข้างในเนี่ยสวยงามแค่ไหน แต่ถ้าเกิดว่าเขียนจ่าหน้าซองออกมาไม่ตรงส่งไปผิดที่เนี่ยก็ไม่ถึงมือผู้รับอยู่ดีนะครับ ผู้รับของเราก็ไม่ได้รับสิ่งที่เราต้องการจะส่งนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องพิถีพิถันในหลาย ๆ ด้านนะครับ เรามาดูนะครับว่าข้อที่ 2 ของเราครับ ถามนิดนึงครับความรู้สึกตอนนี้ครับพี่ฮุเซนในฐานะที่ตามอยู่มีแรงกดดันมากแค่ไหนครับ
ผมต้องชนะ
ไม่ตอบคำถามเลยแต่ต้องชนะแน่นอน
ต้องชนะ
มั่นใจแค่ไหนครับประมาณ
เหลืออีกกี่คำถามครับ
เหลืออีก2คำถามครับ
ผมต้องถูกทั้งคู่ ผมต้องชนะครับ
ครับ
อินชาอัลลอฮ์
ครับผม
ผมถือคติของคนโบราณ
ครับ
แพ้เป็นพระนะครับ
เป็น
ก็พี่น้องเด็กๆเขารู้ครับ
ชนะ
ไม่เป็นไรครับ
แพ้เป็นพระชนะเป็นอิหม่ามหรือเปล่าครับ
ไม่รู้เป็นอะไรครับ
นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ หลังจากวิเคราะห์เกมแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเป็นแมตช์ที่เป็นชิงชนะเลิศ
ครับ
ข้อสุดท้ายขอให้เป็น2คะแนนเลยแล้วกัน
ได้
นะครับจะได้มีการชิงแต่ถ้ารอบนี้ พี่มูริตอบถูกแต่พี่ฮุเซนตอบผิดนี่เสมอหรือแพ้อย่างเดียวเลยนะครับฉะนั้นพี่ฮุเซนแรงกดดัน
ตอนนี้เดี๋ยวให้พี่น้องให้เด็กๆเขาลุ้น
เอางี้
ยังไงจะไม่ให้ตรงกัน
ข้อต่อไปนี่ผมขอไม่ตอบก็ได้เพราะว่ายังไงผมมั่นใจว่าผมชนะแน่นอน
ครับคำถามในข้อที่2สำหรับวันนี้นะครับ คือข้อที่5แล้วนะครับ
ครับ
หลังจากคะแนนตอนนี้2-1คะแนน
ครับไล่กันมาติด
ไล่กันมาติดๆเลยนะครับเหลืออีก2ข้อเท่านั้นนะครับ ข้อที่5นะครับ ถามว่าน้องๆจะรู้ไหมว่า หม้อแปลงไฟฟ้า
โอ้โห
คืออะไรครับ
คืออะไร
Transformer
คือ Transformer เหรอ ไม่ใช่
ฟาวซีรู้ไหมครับว่าหม้อแปลงไฟฟ้าคืออะไรครับ รู้ไหมครับ ไม่รู้เหรอครับ
หม้อที่เอาไว้แปรงฟัน
หม้อที่เอาไว้แปรงฟันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ก่อนที่จะไปถึงหม้อแปลงไฟฟ้าเรามีคำใบ้ครับคำถามปูครับ คำถามปูของเราครับ อันนี้ ทำให้รู้เลยว่าน้องจะรู้จักหม้อแปลงไฟฟ้าหรือเปล่า ถามว่าน้องแปรงฟันวันละกี่ครั้งครับ ไปชมกันเลยครับ
แปรงฟันวันละ10 ครั้ง30 ล้านครั้ง
กี่ครั้งนะ
10 ครั้ง10 ล้านครั้งก็ทุกวันไง10 ล้านครั้งก็ใช่แปรงฟันตอนนี้100 กว่าครั้งมั้ง แปรงฟันในกี่ครั้งนะ3 3เช้าเที่ยงเย็น 10 ครั้ง
10 ครั้งเหรอกี่โมงบ้าง
10 โมงเช้า9 โมงเช้า
สองละแล้วก็
6 โมงเช้า7 โมงเช้า8 โมงเช้า
แล้วก็
11 โมงเช้า 12 โมงเช้า 13 โมงเช้า14 โมงเช้า15 โมงเช้า
10 ครั้งครับ
10 ครั้ง
แปรงฟันวันละ10 ครั้งครับ ไปจนถึง10เหรอครับ ถ้าเกิดว่าบอก11ก็คงจะ16 โมงเช้าต่อไปเรื่อยๆนะครับ ช่วยไหมครับคำถามนี้ครับ
ไม่ช่วยเลย ไม่ช่วยเลยนะครับ ตอนนี้ผมเริ่มรู้แล้วว่าตรงนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไร <laughs> บันเทิงอย่างเดียว
เราคิดว่าจะมีน้องกี่กลุ่มครับ ที่ทราบว่า หม้อแปลงไฟฟ้าคืออะไร
อันนี้มาเอาแบบสนุกสนุกเลยนะได้
พร้อมแล้วครับ เดี๋ยวน้องเฟาซีใบเลยนับเลยนะครับ พร้อมแล้วนับ
1 2 3
โอ้โห
เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนแล้วครับ
ได้
พี่โฮเซนบอกว่าไม่รู้เลยนะครับ ส่วนพี่มูริสบอกรู้หนึ่งกลุ่มครับ ถ้ามีสักกลุ่มหนึ่งรู้นี่แจ็คพอตงานเข้าเลยครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเดี๋ยวก่อนที่จะดูนะครับ ถามนิดนึงครับทำไมคิดว่าไม่รู้เลยครับ
คือแปรงฟันนี่ยังตอบกันมั่ว <laughs> แปรงฟันนี่ยังตอบยากเลยนะหม้อแปลงเนี่ยโอ้โห น่าจะยาก
ครับพี่มูริสครับ
คือความจริงเนี่ยผมก็คิดว่าไม่น่าจะรู้ แต่
กลัวไม่สูสี
มันเดี๋ยวไม่สนุกครับเพราะงั้นเดี๋ยวต้องตรงกันเอาต้องไม่ตรงกันนะครับ
ครับ
เลยไปเลยครับไม่เป็นไร
เราไปดูเฉลยกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามีกี่กลุ่มครับที่รู้ว่าหม้อแปลงไฟฟ้าคืออะไรครับ
ครับ
หม้อแปลงไฟฟ้าว่าใส่ข้าวไง
อันนี้หม้อไฟฟ้า
ดูคนกลางครับ
หม้อแปลงโอ้ไม่ใช่อ๋อแปลงใช่แปลงคนไงแปลงคนไงเอาไว้แปลงหม้อแปลงคนไง
หม้อแปลงคอม
แปลงคอมแปลงคนไง
หม้อแปลงคอมครับถูกหนึ่งคนแล้วนะครับ
ตาย
เข้าแล้วครับหนึ่งกลุ่มแล้วครับ
หม้อแปลงไฟฟ้าเป็นหม้อแกงหม้อแปลงหม้อแปลงไฟฟ้า
ผู้หญิงคิดถึงหม้อแกง
ก็แปลงไฟแปลงเป็นก็เป็นหม้อแปลงไฟฟ้า
แปลงฟัน
ไม่รู้นะครับหนึ่งกลุ่มแล้วครับงานเข้าแล้วครับ
วนไปเรื่อยวนไปเรื่อย
ครับ
สิ้นหวัง
หม้อแปลงไฟฟ้ามันจะเป็นไฟฟ้าหมุนเวียนหมุนเวียนอยู่แล้ว
ไฟฟ้าหมุนเวียนหมุนเวียน ให้ถูกไหมให้ถูกไหม
ไม่
คือจริงๆถ้าทางเทคนิคเนี่ยมันเป็นการเหนี่ยวนำกระแสไฟฟ้ากระแสไฟฟ้ามันไปทำให้ขดลวดเนี่ยเหนี่ยวนำ ก็มีส่วนนะ
หม้อที่มันแปลงแล้วแปลงแล้วมีไฟฟ้า
หม้อที่แปลงแล้วแปลงก็มีไฟฟ้าครับ ครับหลังจากที่ได้ ดูคำตอบไปแล้วนะครับ ก็ยังมีข้อที่3กลุ่มที่3นะครับที่ยังคลุมเครืออยู่ว่าจะถูกหรือเปล่านะครับ พี่บอกว่าในหม้อแปลงที่มีไฟฟ้าอยู่ครับ น้องวอซีให้ไหมครับ
ให้ครับ
ให้นะครับก็เลยทำให้ข้อนี้นะครับ พี่ฮุเซนนี่โล่งอกที่สุดแล้วนะครับ
เกือบละเกือบละ
เกือบแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับก็ทำให้คะแนนยังห่างกันด้วยอีก1คะแนนนะครับ ที่เป็น2-1คะแนนนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าข้อสุดท้ายความพิเศษเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ครับ ในหมวดของรูปภาพครับ ข้อสุดท้ายในเทปสุดท้ายครับ ถามว่าภาพนี้น้องจะรู้กี่กลุ่มจะรู้ครับ ว่าภาพนี้เป็นภาพของอะไรครับ ครับลองวิเคราะห์เลยครับ คิดว่ามีกี่กลุ่มที่พอจะเดาได้ไหมครับยังอย่าเพิ่งใบ้ให้อีกคนหนึ่งรู้นะครับเพราะข้อนี้ตัดสินแล้วนะครับ
ครับ
เรียบร้อยครับ ผมวิเคราะห์ในใจเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเขารู้
พี่มูลิสวิเคราะห์เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมวลคิดว่าน่าจะมีกลุ่มที่รู้กี่กลุ่มนะครับ
ครับ
เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าพี่ทั้งสองคนจะตอบ ว่ากี่กลุ่มครับ พร้อมแล้ว น้องฟอซีนับเลยครับ
1 2
That's our five daily prayers. That's our five daily prayers.